กำลังหารถเก๋งเกียร์ออโต้ตัวท็อป ออปชั่นจัดเต็มกุญแจ Keyless ปุ่ม Push Start ล้อแม็กแต่งสุดเท่บอกเลยราคานี้โคตรคุ้ม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้โนจะพามาดูรถเก๋งที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ บอกเลยเกียร์ออโต้ออปชั่นแน่น ๆ เลยนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Attrage นะครับ 1.2 GLS Limited นะครับ คันนี้ปี 2014 เลยราคาค่าตัวนะฮะ อยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นเอง แต่คลิปนี้ครับ เหมือนเดิมแคปไปรับส่วนลด 20,000 บาท เหลือ 269,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยใครแบบว่าหารถเก๋งแล้วแบบอยากได้เกียร์ออโต้ออปชั่นเยอะๆ กุญแจ Keyless Push Start อะไรต่างๆ รอดูคันนี้ได้เลยบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ก็คือผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ราคานี้คุ้มแน่นอนมา มีอะไรบ้างเรามาเริ่มดูกันเลยในส่วนของอย่างแรกก็เลย ด้านหน้านะครับ นี่กระจังหน้าอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าปกติแล้วเดิมทีเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้ แต่ว่าคันนี้เราได้ทำการเจ้าของเก่าเปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับ เป็นสีดำแบบนี้โลโก้สีแดงนะครับดำแดงก็ทำให้หน้ามันดูแบบดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ฝาเอาไว้เปิดตัวหูลากจูงนะครับ ก็นี่ก็เหมือนแต่งมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพสีอะไรต่างๆ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ คันนี้สีบรอนซ์ร่องรอยก็คือแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับสำหรับส่วนของด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของโคมไฟอะไรต่างๆ ก็ยังถือว่าค่อนข้างใสอยู่นะครับสำหรับรถปี 2014 นะครับ โคมไฟยังอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็คันนี้ตัวท็อปสุดจะมีในส่วนของ ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ จะมีในเฉพาะตัว GLS แล้วก็ GLS Limited เท่านั้นนะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกนี้แล้วในส่วนของฝากระโปรงก็อย่างที่เห็นเลย รอยนี่แทบไม่มีให้เห็นกันเลยนะครับสำหรับคันนี้สภาพสีคือโอ้โห ดูดีมาก เดี๋ยวเราเปิด ห้องเครื่องให้ดูนะครับ ว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ กับรถปี 2014 แบบนี้นะครับ โอเคมา โอ้โหรถผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่มาในส่วนของภายในนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,200 ซีซี 3 สูบ 12 วาล์วไปเลยนะครับ นี่ก็รองรับเชื้อเพลิงนะครับ เติม95 91 E20 ก็เติมได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ได้ไปก็ได้ทั้งความประหยัดน้ำมันแล้วครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับง่ายๆด้วยนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นั่นเองนะครับ โอเค มาคันนี้มีอะไรอีกบ้างก็ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเบรก ABS ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของเบ้าโช้คอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซีลด้านในเดิมๆนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นี่รอยน็อตเลข4นะครับมิตซูนี่เดิมๆแน่นอนนะครับ ไม่มีถอดไปนะฮะคันนี้คานหน้านี่นะครับรอยเม็ดอาร์คเชื่อมต่างๆนี่ครับ เดิมๆเลยนี่เบ้าโช้คฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ดูกันให้หมดเลยนะครับรอยเม็ดอาร์คด้านข้างนะครับรอยน็อตนี่เดิมๆนะครับรถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนี่เดี๋ยวเราจิกให้ดูนะครับนี่นะครับยังจิกเข้าอยู่นะครับก็คือเป็นฝาเดิมๆนะครับคันนี้แต่ว่าแจ้งไว้เลยว่าในส่วนของฝาโปรงคันนี้มีการทำสีมาแล้วนะครับแต่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับพวกเก็บรอยข้างบนต่างๆนะครับรอยหินดีดอะไรพวกนี้นะครับก็รถปี 14 ต้องมีเก็บสีกันบ้างนิดหน่อยนะครับเป็นธรรมดาแต่สภาพก็อย่างที่เราพาดูเลยฝาก็ฝาเดิมๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ราคานี้นะครับทุกคนบอกแล้วคุ้มอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็ได้ตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ไม่พอนี่ในส่วนของล้อนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งสีทองแบบนี้มาเลยนะครับเป็นล้อแม็กแต่งนะครับขอบ 15 นิ้วเลยนะครับคันนี้นี่ก็เป็นแบบติดมาเลยลูกค้าไม่ต้องเอาไปแต่งไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับเอาคันนี้ไปเนี่ยผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเพราะว่าได้ส่วนลดไป 20,000 บาทแล้วบอกเลยว่าตรงเนี้ยคุ้มแล้วนะครับสำหรับคันนี้อ่ะและด้านข้างเป็นยังไงกันต่อในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองก็จะเป็นกระจกที่สามารถพับไฟฟ้าได้นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปสาธิตกันตอนที่ไปอยู่ฝั่งคนขับนะครับมาดูในส่วนของด้านข้างก็อาจจะมีในส่วนของ กันศาสตร์นะครับ4ประตูมาแล้วก็สภาพสีต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับไม่มีรอยอะไรให้เห็นเท่าไหร่แล้วก็นี่นะครับภายในให้ดูนี่เม็ดอาร์คนะครับ รอยเม็ดอาร์คอยู่กันกลมๆสวยๆเลยนะครับ ทุกประตูนี่ให้ดูได้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเพราะรถของเราเนี่ยรับประกันทุกคันอยู่แล้วนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับแล้วก็มีรับประกันนะครับเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับ1 ปีหรือ 10,000 โลให้กับรถของเราทุกคันเลยออกไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะให้ดูกันหน่อยคันนี้ตัวท็อปจะมาพร้อมกับเบาะ หนังนะครับสีเบจแบบนี้เลยนะครับสภาพก็ตีสัก 90% แล้วกันครับอาจจะมีรอยยับกันหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานนะครับรถปี 2014 แต่ว่าถือว่าไม่ได้ขาดไม่ได้ฉีกอะไรนะครับก็จะมียับบ้างนะครับตามการใช้งานเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของ ด้านในกันต่อนี่ใครที่แบบอยากได้รถ4ประตูแล้วก็ขนคนได้หน่อยนะครับแบบค่อนข้างจะนั่งสบายๆนะครับก็มองเป็นเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าการนั่งต่างๆก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับนี่ให้ดูสภาพเบาะกันหน่อยนะครับในส่วนของด้านหลังก็จะไม่ค่อยมีรอยยับอะไรมากเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ก็น่าจะนั่งด้านหน้ากันซะส่วนใหญ่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นี่อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับที่พักแขนก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับโอเคไม่ได้ขาดไม่ได้ฉีกอะไรนะครับในส่วนของคันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมให้ดู เม็ดอาร์คกันนะครับนี่จะได้รู้ว่านี่ไม่มีชนเข้ามานะครับสำหรับด้านข้างด้านบนอะไรอย่างนี้ดูได้เลยนะครับ รอยเม็ดอาร์ค อยู่กันกลมๆคมๆสวยๆเลยนะครับ โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยว่าคันนี้ตัวท็อปสุดมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังนี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยนะครับ เป็นปุ่มตรงนี้เหมือนไข่มุกแปะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของคันนี้เป็นกุญแจ keyless ใช่ไหมครับ เราก็ถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ตัว เราก็มากดตรงนี้ นี่ประตูก็เปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยิบกุญแจไม่ต้องทำอะไรเลย เปิดแบบนี้ได้เลยง่าย ๆนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานมาก แล้วก็ข้างหลังครับก็เก็บของได้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กระเป๋าใบใหญ่ๆ สัก2-3ใบนะครับไปเที่ยวก็ถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ประแจแม่แรงล้ออะไหล่นะครับ อยู่ครบนี่ ในส่วนของรอยเม็ดอาร์คนี่ให้ดูนะครับ นี่ว่าไม่มีชนเข้าด้านท้ายมาแน่นอนนะครับ นี่สองฝั่งเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบเป็นแถวตรงๆแบบนี้เลยนะฮะเรียงตัวใช้ได้เลย แล้วก็นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตรงนี้ ซีลด้านในนี่นะครับ รอยเม็ดอาร์คซีลเดิมๆนะครับ นี่ รอยน็อตนะครับ เดิมๆไม่มีในส่วนของถอดมาแน่นอนนะครับนี่คันนี้ให้ดูทุกฝั่งเลยนี่ รอยเม็ดอาร์คโอ้โหสภาพนี้นะครับ ทุกคนผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองได้ไปเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนในส่วนของโลโก้ก็เป็นสีแดงแบบนี้ทั้งหน้าหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับปลายท่อสีฟ้าแบบนี้นะครับ ก็คือแต่งมาแล้วแต่ว่าเสียงไม่ได้ดังหนวกหูแต่อย่างใดเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทให้ดูกันด้วยนะครับ โอเคมาก่อนเข้าไปเราพากันดูทุกประตูอยู่แล้วนี่ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนี่คันนี้ชึบนี่นะครับ นี่ ดูได้เลยรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกบานทุกขอบประตูนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยอย่างที่โน้ตบอกคันนี้ออปชั่นเยอะมากจริงๆ อย่างเมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับว่ามีตัวกุญแจ keyless มาใช่ไหมครับ แบบนี้ก็คือนี่ เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงแบบนี้ กดปุ่มนี้นะครับมันก็จะล็อกรถกระจกก็จะพับเป็นออโต้แบบนี้นะครับ นี่สำหรับตัวนี้เท่านั้นถึงทำได้นี่ กดปลดล็อกกระจกกางออกแบบนี้นะครับ โอ้โห ออปชันนี้ในราคารถแค่นี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับอ่ะก่อนเข้าไปเหมือนเดิมให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับก็ไม่มีชนมานะครับนี่ รอยน็อตอะไรต่างๆ ข้างประตูนะครับ อยู่เดิมๆนะครับ นี่ซอกในด้านในต่างๆนะครับ นี่ รอยน็อตนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขันมานะครับ สภาพคือเดิมมากๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ โอเค มาลองดูข้างในกัน นี่เข้ามาเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ก็เหยียบเบรกนี่พร้อมกับปุ่ม Push Start เลยนะครับนี่ โอเคนี่นะครับ เสียงท่อก็ประมาณนี้ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะครับ เพิ่มอรรถรสในการขับขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 81,338 นะครับ ไมล์ 81,000 นะครับทุกคนรถปี 2014 นะครับ 678 ตีสลด 8 ปี ไมล์วิ่งตกปีละหมื่นเท่านั้นเองนะครับ โอ้ ไมล์ตกปีละหมื่นนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลขไมล์โอเคเลย แล้วก็ไมล์ทุกคันนะครับ การันตีเลยว่าไมล์แท้ทุกคันนะครับ แล้วก็คันนี้มีอะไรอีกบ้างในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยตัวท็อปสุดจะเป็นในส่วนของหุ้มหนังมาแล้วแบบนี้นะครับ3ก้านพร้อมกับมีปุ่ม multifunction นะครับ อันนี้ก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดรีโมทแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอที่ให้มานะครับ คันนี้ติดจอมาใหม่นะครับ ก็เป็นจอเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB AUX นะครับ ต่างๆ วิทยุ FM AM ใส่แผ่น CD ได้นะครับคันนี้ แล้วก็ถัดลงมาในส่วนของ แอร์นั่นเองก็จะเป็นแอร์นะครับ นี่เป็นแอร์ออโต้นะครับ หน้าจอหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แบบนี้ โอ้โห ออปชั่นอย่างที่โน้ตบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นเยอะมากแล้ว แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นี่ เข้าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือง่ายต่อการขับขี่แล้วก็รถราคาถูกๆนะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆ ใครอยากได้แบบรถผ่อนถูกๆ แล้วก็มีกุญแจ Keyless ชุดแต่งอะไรต่างๆ ล้อแม็กไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ดูเป็นคันนี้ได้เลยนะครับ เราสรุปกันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Attrage นะครับ 1.2 GLS Limited นะครับ ปี 2014 นะครับ คันนี้ราคาหน้าร้านนี่ให้ดูเลย หน้าร้านเราขายกัน 289,000 บาทนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ใครแคปไปนะครับ รับส่วนลดเหลือ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ใครแบบว่าดูคลิปนี้มานะครับ ก็แคปไปรับส่วนลดส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยนะครับ ที่ Line @starcar นะครับ @STARCAR หรือจะโทรมาเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ แอดไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากโทรมาสอบถามเรื่องการออกรถอะไรต่างๆ ออกยากไหมใช้เอกสารอะไรบ้าง ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ค้าขายอะไรต่างๆ อย่างนี้ออกได้ไหมออกได้เหมือนกันนะครับ ลองโทรมาคุยกันดูนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เราพามารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นกก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ